ศึกกูปาดูบราซิลหรือบราซิเลียนคัพทีมของฟิลิเป้ ลุยส์เข้ามาถึงรอบรองก่อนเอาชนะโครินเทียน 1-0 และได้เข้าชิงกับแอตเลติโกมิเนโรโดยที่สกอร์รวมเย่าเยือนคือฟลาเมงโกเอาชนะไป 4-1 คว้าแชมป์บอลถ้วยบราซิลไปครอง ซึ่งนี่คือแชมป์แรกในฐานะโค้ชชุดใหญ่ของทางฟิลิเป้ ลุยส์ทั้งที่เพิ่งเข้ามารับงานคุมทีมได้แค่ประมาณ 6 สัปดาห์ แชมป์ต่อมาที่ฟลาเมงโกมีลุ้นได้แก่ซูเปอร์โกปาไฮหรือบราซิเลียนซูเปอร์คัพที่จะเอาแชมป์ลีกเจอกับแชมป์บอลถ้วย ซึ่งพวกเขามีคิวเจอกับโบตาโฟโก แล้วก็ชนะไปได้ที่สกอร์ 3-1 คว้าแชมป์บอลถ้วยไปอีกหนึ่งรายการ และทัวร์นาเมนต์ล่าสุดที่เพิ่งแข่งไปอย่างศึกกัมเปโอนาโตการิโอกาหรือก็คือแชมป์ภูมิภาค โดย7เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่ม ผลงานถือว่าสวยหรู ชนะ 6 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ผ่านทะลุเข้าไปถึงรอบรองเจอกับวาสโกดากามาเลกแรกในรอบรองทางฟลาเมงโกได้คิวออกไปเยือนก่อน ซึ่งก็ชนะมาได้ 1-0 และพอกลับไปแข่งที่บ้านก็ย้ำชัยมาได้อีก 2-1 สกอร์รวมคือ 3-1 ผ่านเข้าไปรอบชิงชนกับฟลูมิเนงเซนัดแรกในรอบชิงฟลาเมงโกต้องออกไปเยือน ซึ่งพวกเขาก็เอาชนะมาได้ก่อน 2-1 กุมความได้เปรียบเหนือกว่าอยู่พอสมควรทำให้นัดที่ 2 พวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่งมากนัก สุดท้ายนัด 2 ผลก็ออกมา 0-0 กลายเป็นฟลาเมงโกที่เอาชนะและคว้าแชมป์ไป สรุปตัวเลขของฟิลิเป้ ลุยส์ในการคุมฟลาเมงโก เขาคุมไป 28 นัด ชนะ 20 เสมอ 7 แพ้แค่ 1 ยิง 50 เสีย 15 และคว้าแชมป์มาอีก 3 รายการ ซึ่งอย่าลืมว่าเขาเพิ่งใช้เวลากุมบังเหียนเพียงแค่ 6 เดือนเศษ